สวัสดีครับ ผมไม้บรรทัดวัดฟ้าพอดแคสต์ ช่วงนี้ปัญหาเศรษฐกิจการเมืองและภาวะสงครามกำลังถาโถม ไม่อยากคิด ไม่อยากคาดหวังว่าจะเกิดเป็นวิกฤตอย่างในอดีตไหม เลยนึกถึงความหลังนำมาเล่า ตอนนี้ให้ชื่อตอนว่า เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เมื่อธุรกิจเดินทางมาถึงจุดที่เติบโตเต็มที่คำถามที่ยากที่สุดไม่ใช่ จะหาเงินเพิ่มอย่างไร แต่คือจะไปต่ออย่างไรดี บางคนเลือกคงสภาพเพราะมั่นคง บางคนเลือกขยาย เพราะเห็นโอกาส ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด มีเพียงเหตุผลที่แต่ละคนยอมรับได้ เฮียเลือกขยาย แต่ไม่ใช่การขยายแบบกว้างออกด้านข้าง เฮียเลือกขยายในแนวดิ่ง ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อควบคุมคุณภาพ โครงสร้าง และอนาคตของธุรกิจ แต่โลกธุรกิจไม่เคยเดินตามแผนของใครได้ตลอด วิกฤตเศรษฐกิจถาโถมเข้ามาก่อนทำให้ต้องตัดสินใจรักษาบางกิจการ และปล่อยบางกิจการ มีอยู่หนึ่งกิจการที่เฮียเลือกเก็บไว้ ทั้งที่วันนั้นดูเหมือนเป็นเพียงกิจการรอง แต่วันนี้กลับเติบโต สร้างชื่อและแข็งแรงไม่แพ้กิจการหลักเสียด้วยซ้ำ ถ้าเปรียบเทียบ มันก็เหมือนเขตปกครองพิเศษเซี่ยงไฮ้ในยุคสงครามฝิ่น เฮียไม่ได้ลงไปบริหารทุกวัน ไม่ได้สั่งการทุกเรื่อง แต่ทำหน้าที่กำกับทิศทาง ที่เหลือให้ตัวแทนเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะเฮียเชื่อในหลักคิดหนึ่งที่เคยพูดไว้หลายครั้งว่า ถามตัวเองก่อนว่า วันนี้ในบริษัทมีใครเก่งกว่าเราไหม ถ้าเราเป็นเจ้าของมองไปทางไหนแล้วไม่เห็นใครเก่งกว่าเราเลย เตรียมเจ๊งได้เลย นั่นแปลว่า เราต้องบริหารจนวันตาย และวันที่เราไม่อยู่ บริษัทก็ไม่รู้จะไปต่ออย่างไร แต่ถ้าในบริษัทมีคนเก่งกว่าเราอยู่มากมาย วันที่เราไม่อยู่ บริษัทจะยิ่งแข็งแรงและเติบโตได้มากกว่าเดิมคำถามสำคัญจึงไม่ใช่ เราจะเก่งแค่ไหน แต่คือเรากล้ายอมรับไหมว่า ลูกน้องเก่งกว่าเรา กล้าปล่อยให้เขาคิด กล้าให้เขาตัดสินใจ กล้าจ่ายเงินเดือนให้เขามากกว่าตัวเอง และเปลี่ยนบทบาทจากผู้เล่นเป็นโค้ช สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การหาคนเก่ง แต่คือการทำลายอีโก้ของตัวเอง เพราะพนักงานที่เก่ง มักเถียงเก่ง คิดไม่เหมือนเรา และไม่ทำตามทุกคำสั่ง แต่ถ้าพนักงานคิดเหมือนเราหมด บริษัทจะโตได้อย่างไร ถ้าจะเปรียบเปรยให้เห็นภาพ เรื่องนี้เหมือนซีรีส์ดังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ในเขตปกครองพิเศษนั้น คนที่ดูแล จัดการและขยายอิทธิพลคือติ่งลี่ จากนักเลงกระจอก สู่ผู้มีอิทธิพล คู่หูของสวีเหวินเฉียง ติ่งลี่มีจุดแข็งชัดเจน ขยัน อดทน กล้าลุย ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้เขตปกครองเจริญรุ่งเรือง และเขาก็ทำสำเร็จจริง สามารถขยายพื้นที่อิทธิพลออกไปได้หลายแห่ง แต่ติ่งลี่ก็มีด้านมืด ความมุทะลุ โหดเหี้ยม และความทะเยอทะยานที่สูงเกินพอดี เขาใช้พระเดชมากกว่าพระคุณ จนทีมงานหวาดระแวง ไม่กล้าสนับสนุนอย่างเต็มใจ และไม่อาจเป็นที่วางใจในระยะยาว สุดท้ายในซีรีส์ ติ่งลี่ได้รับอำนาจสูงสุดตามที่ปรารถนา แต่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียมิตรภาพและความสุขไปตลอดกาล เหมือนคนมีบุญแต่ขาดวาสนา ไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ในชีวิตจริง เรื่องราวยังไม่จบ เพราะติ่งลี่ในโลกธุรกิจยังคงเดินอยู่บนเส้นทางอำนาจ โดยมีเฮียเป็นผู้อำนวยการสร้าง คอยกำกับทิศทางอยู่เบื้องหลัง สำหรับเด็กยุคใหม่อยากโตเร็ว อยากเป็นเจ้าของ อยากขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งไวที่สุด แต่โลกจริงไม่ได้วัดกันที่ใครเก่งที่สุด หรือใครดังที่สุด มันวัดกันที่ใครสร้างทีมได้ดีที่สุด ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของที่ยิ่งใหญ่ อย่าคิดว่าต้องเก่งกว่าทุกคน แต่ต้องสร้างระบบที่คนเก่งกว่าเรา อยากอยู่ อยากทุ่มเท และอยากเติบโตไปด้วยกัน ธุรกิจที่ยั่งยืน ไม่ใช่ธุรกิจที่เจ้าของเก่งที่สุด แต่คือธุรกิจที่เจ้าของกล้ายืนอยู่ข้างหลัง แล้วปล่อยให้คนอื่นเปล่งประกาย เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่วันที่เราอยู่แล้วทุกอย่างเดินได้ แต่คือวันที่เราไม่อยู่ และทุกอย่างยังเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง นั่นแหละ คือธุรกิจของคนที่โตจริง ไม่ใช่แค่โตเร็ว ขอบคุณที่รับฟัง คิดว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน เรื่องราวในตอนนี้เรียบเรียงจากประสบการณ์ และการถ่ายทอดแนวคิด โดยใช้ตัวละครและสถานที่สมมุติมิได้อ้างอิงบุคคลหรือเหตุการณ์ใดจริงโดยตรง พบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีครับ